โซ่รักวิวาห์ลวง นวนิยายเรื่อง โซ่รักวิวาห์ลวง นามปากกาผู้แต่ง ปทุมวดี สำนักพิมพ์ ปทุมวดี แนว นิยายรัก โรแมนติก ดราม่า ตีพิมพ์เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 พิสูจน์อักษร ปทุมวดี ออกแบบรูปเล่ม ปทุมวดี ปก ปทุมวดี ข้อบังคับทางกฎหมาย นวนิยายเรื่อง โซ่รักวิวาห์ลวง ผู้แต่งขอสงวนลิขสิทธิ์ ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา 15 ภายใต้บังคับมาตรา 9 มาตรา 10 และมาตรา 14 เจ้าของลิขสิทธิ์ย่อมมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว คำเตือน นวนิยายเรื่องนี้ถูกแต่งขึ้นโดยจินตนาการของนักเขียน ไม่อิงตามหลักความเป็นจริงแต่อย่างใด และนวนิยายเรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาที่ต่อเนื่องจากนวนิยายเรื่อง โซ่รักอัคนี อัคนีรัตติกาล ตัวละครเกือบทุกตัวในเรื่องโซ่รักวิวาห์ลวง จะเคยปรากฏอยู่ในเรื่องโซ่รักอัคนีแล้ว เรียกว่าเป็นจักรวาลโซ่รัก และหากเกิดข้อผิดพลาดประการใด นักเขียนขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ปทุมวดี ตอนที่ 4 แม่ว่ายังไงนะครับ นทีธรตกใจกับสิ่งที่คุณนายจันทราบอกจนเผลอตะโกนเสียงดังออกมาจนหลานทั้งสองคนสะดุ้ง เมื่อเห็นท่าไม่ดีรัตติกาลจึงบอกให้พี่เลี้ยงพาทั้งสองคนขึ้นไปเล่นบนห้องนอนก่อน ส่วนแก้วกานต์เมื่อได้ฟังแบบนั้นก็ถึงกับหูอื้อขึ้นมาเสียดื้อๆ เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรมาจุกที่คอ แต่ก็ทำได้แค่นั่งเงียบๆ ไม่กล้าแทรกบทสนทนาเพื่อออกไปด้านนอก แม่บอกว่าจะให้พ่อนทีแต่งงานกับหนูดารัณ พูดครั้งเดียวพวกคุณก็น่าจะพอเข้าใจแล้ว ผมไม่เข้าใจ ทำไมแม่ถึงไม่ฟังสิ่งที่ผมบอกไปบ้าง ไม่รู้ล่ะ แม่อยากเห็นหน้าลูกของพ่อนที อีกอย่างหนูดารัณเขาก็ดูเรียบร้อย สวยด้วย พ่อไม่ชอบเหรอ แม่เริ่มแก่แล้วนะลูก ไม่รู้ว่าจะอยู่ดูลูกหลานไปได้ถึงเมื่อไหร่ ไม่ครับ ผมจะชอบได้ยังไง ในเมื่อ นทีธรระงับคำพูดเอาไว้และมองไปที่รัตติกาลที่แสดงถึงความเป็นห่วง แต่ข้างๆของหญิงสาวก็คือพี่ชายของเขาผู้เป็นสามีของรัตติกาลเอง เพราะอะไร ทำไมถึงได้ดื้อนัก เพราะผม เขาหันมามองแก้วกาญจน์ที่นั่งฟังอยู่ และเหมือนเขากำลังคิดแผนที่จะไม่ให้คุณนายจันทราจับเขาคลุมถุงชนได้แล้ว เพราะผมกับแก้ว เรากำลังดูใจกันอยู่ สิ่งที่นทีธรพูดทำเอาแก้วกาญจน์ถึงกับอึ้ง ตกใจและทำอะไรไม่ถูก เธอไม่คิดว่านทีธรจะพูดออกมาแบบนั้น นทีธรเดินเข้ามาจับมือแก้วกาญจน์ให้ลุกขึ้นและโอบตัวเธอไว้ ตายจริง จริงเหรอเนี่ย ว่ายังไงหนูแก้ว จากที่อารมณ์ของคุณนายจันทรากำลังขุ่นอยู่ กลับใจชื้นขึ้นมา เพราะไม่คิดว่านทีธรจะมีเจ้าของหัวใจ คือหลานสุดที่รักที่นางเอ็นดูมาตั้งแต่เด็กอย่างแก้วกาญจน์ บอกแม่ไปสิ ว่าเราเป็นแฟนกัน และกำลังจะแต่งงานกัน พี่นที แก้วกาญจน์เรียกชื่อเขาเสียงเบา ตอนนี้เธอช็อกไปจนถึงไหนต่อไหน ไม่คิดไม่ฝันว่าผู้ชายที่ตนกำลังแอบรักข้างเดียวมาตลอด จะแต่งงานกับเธอจริงๆ พูดสิ ช่วยฉันก่อน นทีธรกระซิบกลับมา ทำให้แก้วกาญจน์ได้สติขึ้นมา เธอพยักหน้าและยิ้มแห้งให้แก่คุณนายจันทรา จริงค่ะ เรากำลังคบกันอยู่ ผมขอยืนยันอีกเสียงครับ ว่านาทีไม่ได้โกหก อัคนีพูดเป็นพยาน ทำให้รัตติกาลต้องไหลตามน้ำไปด้วยเพื่อช่วยนทีธร แล้วก็ไม่บอกแม่ตั้งแต่แรก จะดื้อดึงไปทำไม เห็นไหมเนี่ยว่าแม่ลำบากหาผู้หญิงมาให้ดูตัว แม่หมายความว่า แม่ก็โล่งใจนะสิ ถ้าเป็นหนูแก้ว แม่พร้อมจัดงานแต่งงานให้พ่อนทีพรุ่งนี้เลย แล้วทำไมตอนแรก ถ้าแม่โอเคกับน้องแก้ว ทำไมแม่ถึงไม่ให้น้องแก้วมาดูตัวแทนล่ะครับ อัคนีแอบถามคุณนายจันทราเบาๆ เพราะอยากรู้เรื่องนี้ ก็หนูแก้วเขาเป็นหลานรักของแม่ ถ้าพ่อนทีเขาไม่รักไม่เอา คนอื่นเขาจะพากันว่าแม่ระวีวรรณกับพ่ออัศนีขายลูกกินนะสิ แม่จะทำแบบนั้นกับหนูแก้วได้ยังไงเล่า แล้วคุณดารันเขาก็ไม่ต่างอะไรจากที่แม่พูดเลยนะ พ่อเพิง ไม่ได้ฟังที่แม่คุยกับพ่อภาควันนั้นหรอ ให้มาดูกันก่อน ยังไม่ได้มั่นไม่ได้หมายกันสักหน่อย ถ้าไม่ชอบพอกันก็ไม่ต้องรับ อัคนียกนิ้วโป้งให้คุณนายไปหนึ่งที แม่เขานี่ฉลาดจริงๆ สมกับเป็นคุณนายใหญ่ของไร่แสงตะวัน ไม่ว่าอย่างไร นทีธรก็ต้องแต่งงานอยู่แล้วเป็นแน่แท้ หากนักอ่านคนใดอยากติดตามเรื่องราวต่อ สามารถจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรอรับการแจ้งเตือนคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ